วาดิมถามทำไมต้องตรวจ DNA ซาร่างงอัลตราซาวด์ปลอม สามีอย่าตอบโต้ จากกรณีมีคลิปเสียงหลุดไมค์พิรัชต์กับซาร่าคาซิงกินีนั้นถกเถียงกันอย่างดุเดือดเรื่องตั้งท้อง เรื่องภาพอัลตราซาวด์ปลอม โดยซาร่ายอมรับอัดไว้ตอนต้นเดือนกรกฎาคม โดยซาร่าเปิดใจในเรื่องเล่าเช้านี้ ยืนยันไม่ทราบว่ามันหลุดออกมาได้ยังไง เพราะมันไม่มีผลดีกับซาร่าสักเท่าไหร่ ไม่มีทางที่ซาร่าจะปล่อยเอง เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ทะเลาะกัน เมื่อถามว่าซาร่าอัดคลิปไว้เองใช่หรือไม่ ซาร่านั้นเผยว่าใช่เพื่อเป็นหลักฐานที่ใช้ในศาลที่ซาร่าเคยพูดตอนแถลงข่าวว่ามีการทะเลาะกันอยู่2 ชั่วโมง วันที่ร้องไห้ก็คืออันนี้ ส่วนในคลิปที่ไมค์พูดถึงภาพอัลตราซาวด์ว่าซาร่าไปเอามาจาก Google มาแต่งรูปนั้น เมื่อสอบถามถึงเรื่องนี้ ซาร่านั้นครับกล่าวว่ามันเป็น April Fool Day คือมันเป็นสิ่งที่เราโพสต์เล่นๆ จริงๆลืมไปแล้วนะ เพราะมันนานมากแล้ว เมื่อถามว่ามันเชื่อมโยงกับสิ่งที่ไมค์พูดในคลิป คนก็เลยเอามาเชื่อมโยงกัน ซาร่านั้นเผยว่าในคลิปเสียงเราก็งง ว่าอะไรคืออัลตราซาวด์ปลอม เราก็เลยบอกไปว่าเราท้องแม็กเวลจริงๆ ความเป็นจริงคือเราท้องจริงๆ ในชีวิตนี้เรามีลูกแค่2คนเท่านั้น ก็คือแม็กเวลและเอมิลี่ เพราะฉะนั้นจะจริงจะปลอมจะเท็จ คือเราท้องจริงๆ เราไม่มีประโยชน์อะไรกับการที่เอาอัลตราซาวด์ปลอมมาทำอะไรแบบนี้ ตอนรับฟังเรื่องนี้มา รู้สึกคือมันงง มันไม่ค่อย make sense ถามว่าตอนที่เราโพสต์ภาพนั้นเราท้องหรือยัง ซาร่านั้นเผยว่าท้องแม็กเวล ตอนนั้นปี 2014 คือลืมไปแล้วว่าเมื่อไหร่ เห็นรูปปี 2014 ตอนนั้นท้องแม็กเวลแล้ว เราก็โพสต์เป็นรูปของเซเลน่า ล่าสุดมีแชทออกมาอ้างว่าเป็นของวาดิม ซึ่งพูดกับคนละเรื่องกับซาร่าที่บอกกำลังจะแต่งงานกับวาดิม โดยในแชทวาดิมตอบแฟนคลับชาวจีนว่าเลิกกันแล้ว unfollow IG ด้วย ซาร่าก็บล็อก IG วาดิมด้วย โดยวาดิมยังไปต่อว่าซาร่า รวมทั้งบอกว่าได้คุยกับไมค์แล้ว เชื่อไมค์มากกว่าซาร่านั้น เรื่องแชทเหล่านี้ซาร่าบอกว่ายืนยันความสัมพันธ์กับวาดิมยังเหมือนเดิม แม้ไม่ได้ follow กันใน IG หลัก แต่ใช้ IG ลูกสาว follow กันอยู่ ไม่ได้เอา IG หลัก แต่ใช้ IG ส่วนตัว follow กัน เพราะตอนแรกไม่อยากให้คนไปตามอะไรเขามากมาย ช่วงเป็นข่าว ไม่อยากให้คนไปรบกวนเขา ถามว่าทุกวันนี้ยังคุยกับวาดิมอยู่ไหม ซาร่านั้นยืนยันว่ายังคุยกันอยู่ เมื่อถามว่ามีคนไปตั้งคำถาม หรือ direct ไปถามวาดิมเยอะไหม ซาร่านั้นเผยว่าเยอะเยอะมาก เขาก็บอกอยู่ว่าเขาต้องทำตัวแบบไหนยังไง ก็บอกเขาว่าอยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปตอบโต้ใดๆใคร ไม่ต้องไปตอบโต้ใครหรอก ตอบโต้ไปก็ไม่น่าจะเกิดอะไรดีขึ้น มีคนบอกว่าวาดิมนั้นอยากให้ตรวจ DNA เอมิลี่ ซาร่านั้นชี้แจงว่าเขาไม่เคยพูดค่ะ ไม่เคยพูดด้วย เราถามเขาเหมือนกันว่าอยากตรวจ DNA หรือเปล่า เขาก็บอกว่าทำไมต้องทำอะไรแบบนั้นด้วย ในเมื่อนี่คือลูกเขา ในเมื่อตอนท้องก็อยู่ด้วยกัน เขารับรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เมื่อถามว่าเขาพร้อมรับผิดชอบตั้งแต่แรก ซาร่ากล่าวว่าใช่ เรา plan แต่งงานกันตั้งแต่ตอนนั้น คือเขาไม่ได้มีความแบบ คือเราสองคนอะไม่ได้เอะใจอะไรกัน แต่กลายเป็นคนรอบๆที่สงสัยมากกว่า ถามว่าใบแจ้งเกิดเป็นชื่อคุณพ่อเป็นวาดิมไหม ใบแจ้งเกิดนั้นไม่ได้ระบุเพราะพ่อน้องนั้นอยู่ต่างประเทศต้องเอาเอกสารต่างๆให้พ่อน้อง ซึ่งมันระบุทีหลังได้ ซาร่า คาซิงกินีกล่าวทิ้งท้ายครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ